สวัสดีครับ พบกับอิสานบ้านหนองหวายอีกคือเก่า มื้อนี้มาอัปเดตอีกเทื่อนึงพี่น้อง หลังจากที่ผมบอกว่า ผมสิแก้ไขเรื่องฉนวนนะครับ คือเอาสังกะสีมาล้อม แล้วก็เอาขี้ดินทรายใส่ตรงช่องว่างมันนะครับ ตอนนี้ผมก็จุดไปแล้ว คิดว่า มื้อนี้สิพาพี่น้องได้เห็น ตอนที่แก๊สติดแท้ๆนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน ครับพี่น้อง นี่คือการ จุดติดแก๊ส อีหลีนะพี่น้องก่อนหน้านี้มันเป็นควันขาวๆครับ เป็นควันขาวอีหลีเด้ ขาวขาวแบบพุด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 ออกมา แล้วมันก็ติดไฟแบบที่พี่น้องเห็นนี่ นะครับ เสียงไหม้ข้างในถือเผาไหม้ เลี้ยงไว้หลวมๆมันก็ได้ยินเสียงหล่นกุบกับกุบกับกุบกับลงไป อันนี้คือการเผาไหม้อีหลีนะครับ ที่เห็นไฟขึ้นนี่ บ่ได้มาจากฟืนข้างล่างครับ ตอนนี้ฟืนข้างล่างถูกดึงไฟไปเบิดแล้ว ครับ บ่ติดแล้ว มันจุจั่งใดก็บ่ลุกพี่น้อง มีติดอยู่ข้างหนึ่งข้างนั้นนะครับ น่ะติดติดดับดับๆครับพี่น้อง มันจุจั่งใดก็บ่ลุก นี่ เท่าที่เห็นนะเพิ่นก็คือ นี่แหละครับ คือปรากฏการณ์มัน ที่ผมบอกว่าผมสิ แก้ไข คือการเอาสังกะสีมาหุ้มจั่งซี้พี่น้อง แล้วเอาขี้ดินใส่ในช่องว่าง นี่แหละครับ ครับ ทำมาเปิดเตาแล้วพี่น้องยามมื้อเช้า โอ้ย เป็นหวัด สภาพแบบนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ ผมเอาหญ้าใส่นำเด้พี่น้องครับ เอาหญ้าแห้งใส่นำพร้อม ตั้งแต่หญ้าแห้งก็ยังบ่เป็นเถ้าเด้พี่น้อง หญ้าแห้งก็ยังเป็นหญ้าแห้ง แบบใหม่ๆนี่ล่ะ ครับ ผมใส่เพื่อหยังวะติ หญ้าแห้งนี่ผมใส่เพื่อ เร่งไอ้การเผาไหม้ในห้องนี่นะครับ ผมคิดว่านะ มันสิช่วยเร่งได้ หญ้าแห้ง ก็ยังเป็นหญ้าแห้งแบบเป็นถ่านนะครับ นี่ล่ะเป็นข้อดีของเตาแบบนี้นะครับ คือ มันบ่ได้เผาไหม้โดยตรงนะครับใช้ความร้อนเผาไหม้ หญ้าแห้งก็ยังสิเป็นหญ้าแห้งจั่งซี้แบบเป็นถ่าน มาเบิ่งสภาพไม้ในเตาครับพี่น้อง อันนี้เผาไม้ใหญ่นะครับ ไม้ใหญ่แล้วก็ไม้มะขาม ขามเทศ มะขามแปรนะครับ สภาพก็จั่งที่เห็นนี่นะ แกงดีปองแปงปองแปง เนี่ยครับ ตัดซ้ำนี่ก็เหลือซ้ำนี่ <laughs> ขอควรจำพี่น้อง ผมสิบอกกันสิเด้อ คลิปนี้เป็นคลิปที่4นะครับสำหรับ การเผาถ่านจากถัง200ลิตรนะครับ เป็นคลิปที่4ก็สรุปได้แล้วพี่น้อง ผมก็ลองผิดลองถูกมาจนสามารถ ตอบคำถามพี่น้องได้แล้วล่ะ เทคนิคพิเศษ สำหรับมื้อนี้คือ เอาหญ้าแห้งใส่ จัก สีหลายๆเติบ จักสิเกี่ยวบ่เกี่ยวก็บ่ฮู้ครับลองเบิ่ง โอ้ยเป็นหวัด <laughs> มันเป็นโควิดบุ สิสรุปให้พี่น้องฟังจังซี่พี่น้อง เอาแต่เริ่มต้นเลยนะครับผู้ใดสิเฮ็ดตามนะ เริ่มต้น ก็ตามคลิปแรกนะครับเฮ็ดแบบนั้นเลยนะ เฮามาโฟกัสเรื่องการเผานะครับเพราะว่าเตารุ่นนี้ อยากเผายากสำหรับคนที่บ่ฮู้จักนะครับ เฮามาตั้งเตาปุ๊บเรียบร้อยนะครับ เอาฟังดีๆเด้อพี่น้องเด้อผมสิบอก เป็นเทคนิค ที่ผมเรียนรู้มาจากการเฮ็ดเตาเผาถ่าน ในรูปแบบนี้นะครับ เขาเอิ้นว่าเตา แบบควันหน่อยนะครับ แบบอบบ่ได้จุดฟืนโดยตรงนะครับเป็นการอบเอานะ พอเราได้เตามาแล้วนะครับ เราตั้งฐานอย่างเรียบร้อย แต่พี่น้องสิเฮ็ด อาจจะใช้ อิฐบล็อกนะครับ6ก้อนวางท่อนละ2ละ2เป็น3ท่อนนะครับเป็น3บล็อก แล้วเอาถังข้างนะครับ สิ่งที่จำเป็นต่อไปคือ2หุ้มฉนวนนะครับหุ้มฉนวน แบบที่พี่น้องเห็นนี่ หุ้มฉนวนจังซี่นะครับ นะ บ่ได้หุ้มติดถังเด้อครับพี่น้อง เห็นบ่ ผมหุ้มห่างออกมาแล้วเอาขี้ดินใส่ตรงช่องระหว่างกลางนี่นะครับ เอาขี้ดินใส่2แล้ว3พยายามเอาไม้น้อย ไว้ข้างล่างนะครับไม้ใหญ่ไว้ข้างบนเพราะว่า มันสิเกิดการเผาไหม้จากข้างบนลงไปข้างล่างนะครับ และสี่ เทคนิคพิเศษที่ผมคิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องนะครับ ซอยให้การเผาไหม้ในถังเนี่ย มันรวดเร็วขึ้นคือ ใส่เศษหญ้านะครับเศษหญ้าเศษฟางนะครับเพื่อเร่งความร้อนในถัง เพราะว่า พวกหญ้าพวกฟางนี่มันสิไหม้ก่อนพี่น้อง พอไหม้ปุ๊บมันสิเฮ็ดให้ความร้อนในนี่ หลายขึ้นนะครับเฮ็ดให้ไหม้คายแก๊สได้เร็วขึ้นนะ สี่ การเผาไหม้ ทั้งเบิดทั้งสิ้นแล้วก็สิตกประมาณ ตั้งแต่เราเริ่มจุดนะครับตั้งแต่เราเริ่มจุดไฟติดนะ ทั้งเบิดทั้งมวลก็สิประมาณ5 ถึง 6 ชั่วโมงนะครับต้องมีไฟตลอดนะพี่น้อง บ่แม่นว่าเห็นไฟติดชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงแล้วมันดับแล้วปล่อยมันดับเด้ มันบ่ไหม้เด้พี่น้อง กระบวนการทั้งสิ้นทั้งหมดทั้งมวลก็สิประมาณ5 ถึง 6 ชั่วโมงแล้วแต่ไหม้นะครับ ไหม้เปียกไหม้แห้งต่างกัน เพราะฉะนั้นแล้ว ไฟใต้เตาต้องติดประมาณ5 ถึง 6 ชั่วโมง จังสิใช้ได้นะครับ
เอ้า เอาแล้วเหรอ เอาได้แล้วเหรอ 2 วันได้แล้ว
6นะครับ6กระบวนการไต่เตานะครับ เฮาเฮ็ดจั่งใดเฮาสิ ดูแลได้5 ถึง 6 ชั่วโมง นี่แหละครับ สิ่งสำคัญ
ไม่ได้แล้ว
สิ่งสำคัญคือ เราต้องมี
ไหน
ระบบนี้นะครับ ถ้าเราบ่ได้อยู่เฝ้าตลอดเราต้องมีระบบนี้นะพี่น้อง ระบบ
ตามไฟ
กันไฟบ่ให้มันดับได้ อันนี้สำคัญนะพี่น้อง
หอมดูด้วย เดี๋ยวก็พูดจริง
เพราะว่าเฮาบ่สามารถมานั่งเฝ้ามันได้5 ถึง 6 ชั่วโมงพี่น้อง
แต่บางวันพ่อก็มาถึง5 ชั่วโมง
ที่ผมมาอยู่ โดนๆก็เพราะว่า ผมอยาก รู้จักเตาถ่านแบบนี้ ให้แบบ ลึกซึ้งเพื่อที่สามารถบอกพี่น้องได้ว่ามันทำงานแบบใดจั่งใดนะครับ อันนี้ขาดบ่ได้พี่น้อง ถ้าเฮาขาดปุ๊บนี่เฮา ได้นั่งรอเลย หนีบ่ได้ไฟอาจจะดับ7นะครับ พอ พอ3ชั่วโมงแรกนะครับที่แก๊สมันคายตัว แก๊สมันสิติดไฟพี่น้อง ห้ามจุไฟเข้าไปอีกนะครับถ้าแก๊สมันติดไฟแล้วอย่าจุไฟเข้าไปอีกเพราะว่าควันจาก ฟืนนะครับควันจากฟืนที่เขาจูดเนี่ย มันสิเข้าไป รบกวน การทำงานของแก๊สนะครับ เอาให้มันอยู่ซ้ำใดซ้ำนั่นนะครับ ตรงช่วงแก๊สมันติดไฟเนี่ยประมาณ3ชั่วโมงแรกเนี่ย ไฟมันสิหันเลยหันแบบน้ำหมุนพี่น้องรู้จักว่า หันแบบน้ำหมุนเข้าไปตรงช่องกลาง ฟูบเข้าไปเสียละ ช่วงจังหวะนี้
กรอบ
มีพัดลมก็อย่าเปิดพัดลมนะครับพี่น้อง ตรงฟืนน่ะมันอยู่ซ้ำใดให้มันอยู่ซ้ำนั่นบ่ต้องไปจูเข้าไปนะครับ เพราะมัน ไหม้แก๊สไปได้ พักหนึ่งก็ปล่อยให้มันไหม้ไปนะครับ ช่วงชั่วโมงที่ประมาณชั่วโมงที่4ที่5เฮามาเบิ่งไฟ ต้องมาเบิ่งได้พี่น้องเด้อ เพื่อหยัง เพื่อหยังเพื่อ แก๊สมันน้อยลงนะครับไฟมันก็สิน้อยลงคือกัน มันสิเฮ็ดให้ อุณหภูมิในถังนี่ ลดลงคือกัน จังหวะนี้เราต้องมาเพิ่มไฟ เพื่อที่จะให้มัน ไหม้ แก๊สได้เบิดนะครับไหม้ในนี่ มันจังสิเป็นถ่านได้เบิด พี่น้อง ฟังทันบ่บัว ข้อที่7ข้อที่7แล้วเนาะ ย้อนกลับไปเบิ่งใหม่ได้อีกนะพี่น้องนะ ถ้าพี่น้องบ่เข้าใจนะครับผมอยากให้พี่น้องเข้าใจและเฮ็ดได้เพราะว่าเตาถ่านรุ่นนี้ บ่แม่นว่าผู้ใดก็สิเผาได้ <laughs> ต้องเข้าใจจักหน่อยนะครับ ข้อที่7ข้อที่7ผ่านไปยัง เอาข้อที่7เนาะ พอชั่วโมงที่5ที่6นะครับ เขาต้องมาจุไฟเด้ หรือบ่ซั้นเราก็ มาเร่งไอ้น้ำมันเครื่องนี่ถ้าเราบ่มีฟืนแล้วเรามาเร่งน้ำมันเครื่องนะครับ เร่งให้มันลงไปจักหน่อย พอให้ไฟมันหมุนต่อไปนะครับ ให้ไฟมันหนุนขึ้นข้างบนต่อไป แล้วเราก็ปล่อยเลยนะครับ พอไฟมันเร่งขึ้นมาใหม่เราก็ปล่อยเลย รับรองครับถ้าเฮ็ดตามที่ผมบอก ได้ผลแน่นอน <coughs> ไม้ใหญ่ๆจังซี่พี่น้อง ไม้มะขามรุ่นนี้นะครับใหญ่ๆจังซี่ เนี่ยใหญ่ๆจังที่ผมตัดไว้เนี่ย รุ่นเนี้ยครับ การเผาไหม้เนี่ย อย่าให้ขาด 5-6 ชั่วโมงจากตามที่ผมบอกไว้นะพี่น้อง 5-6 ชั่วโมงนะ จำไว้ดีๆนะพี่น้อง บ่แม่นว่าไหม้3 ชั่วโมงแล้วปล่อยเด้ บ่ไหม้เด้พี่น้อง ต้องมีไฟอยู่ใต้เตา 5-6 ชั่วโมง สูตรลับ ที่เฮาบ่ต้องนั่งเฝ้าก็ตามที่ผมบอกไป อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> มีหยังกะ เข้ามาสอบถามได้พี่น้อง เข้ามาสอบถามได้เด้อ มันเป็นถ่านที่ perfect ครับ เนี่ย มัน perfect พี่น้อง มันน่าใช้ แล้วก็ มันบ่มีขี้เถ้า ไม้ก็ ยุบส่วนหนึ่งแต่ก็บ่หลายครับพี่น้อง ไม้ใหญ่ๆจั่งซี้ก็เป็นถ่านได้ มันก็โอเคนะพี่น้อง ถ้าเป็นไม้ท่อนส่ำแขนเนี่ย แก่งเลย เนี่ยแก่งจั่งซี้เลย เสียงแก่งๆเลยพี่น้อง ส่วนไม้มะขาม แปรเนี่ย ไม้มะขามเทศเนี่ย เป็นไม้ที่บ่แห้งพอหมาดๆเอาเล็บขูดก็ยังเขียวอยู่ ก็ยังไหม้พี่น้อง ขอให้มันได้เวลา นะครับ ผมอยากย้ำพี่น้องไว้เลยว่า การเผาไหม้ของเตาชนิดนี้ อยู่ที่ 5-6 ชั่วโมง หลังจากที่เราจุด ไฟใต้เตานะครับ พัดลมนี่เราใส่แค่ เร่งนะครับ เร่งไฟจนกว่าแก๊สจะติด นะพี่น้อง อาการของแก๊สติดก็คือเราไปส่องเบิ่งเลยใต้เตา เบิ่งยาก ผมก็ เข้าใจผิดหลายเทื่อนะครับ ไปส่องเบิ่งใต้เตา ประมาณ2 ชั่วโมงแรกนะพี่น้อง ถ้ามันติดมันสิหันเลย ไฟมันสิหันเข้าตรงกลางเลย ลองถอยไฟออกเบิ่ง ถ้าถอยไฟออกแล้วมันยังหันอยู่ เอาไว้จั่งซั้นเลยบ่ต้องไปจับมัน ปล่อยให้มันไหม้ไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง กลับมาเบิ่งใหม่ นั่นแหละครับ การเผาถ่าน <coughs> การเผาถ่านชนิดนี้ ต้อง มีความเข้าใจ มีหยังก็สอบถามได้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่ว่าผมสิพาพี่น้อง ไปหาเล่นทางใดทางเที่ยวทางใด สำหรับเรื่องของเตาถ่านผมก็สิเอาไว้ส่ำนี้แหละครับเพราะว่าผมพอใจแล้ว นะ พอใจกับ ผลงาน พอใจกับสิ่งที่ผมได้ถ่ายทอดให้พี่น้อง ได้รู้จักนำนะครับ เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ จั่งใดก็อย่าลืม กดไลก์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่เราได้พ้อกันไวๆขึ้นบ่ต้องค้นหายากพี่น้อง เอาละครับเอาแค่นี้แหละครับพี่น้องบ๊ายบายครับ โอ้มือดำ